ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมในเกม Marvel Super War สำหรับในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาทำการสุ่มหาตัวละครอย่างจีนเกกัน ตัวละครจีนเกเนี่ยก็จะเป็นตัวละครที่จะมาในระดับเดียวกับธานอสเลยนะ เพราะงั้นวิธีการที่เราจะได้รับตัวละครตัวนี้เนี่ยก็คือต้องทำการสะสมชิ้นส่วนแห่งความมืดให้ครบ สี่สิบ อันในการมาทำการแลกเจ้าตัวละครจีนเกซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตัวละครจีนเกเนี่ยเข้าเกมมันนานหรือยังนะ แต่ว่าผมยังไม่เห็นมีใครทำคลิปสุ่มหาตัวละครตัวนี้เลย เพราะผมก็จะมาทำการสุ่มให้ดูแล้วกันนะครับว่าเจ้าตัวละครตัวนี้เนี่ยถ้าเราใช้ลูกแก้วในการสุ่มหาชิ้นส่วนแห่งความมืดมันจะเกลือหรือเปล่า แต่รู้สึกว่าของตัวละครธานอสผมจะไม่ค่อยเกลือสักเท่าไหร่นะ หวังว่าจีนเกผมก็น่าจะไม่เกลือเหมือนกัน และสิ่งที่โชคดีมากๆของผมเลยก็คือผมมีไอชิ้นส่วนแห่งความมืดที่ผมได้ทำการเก็บเอาไว้ก่อนที่ผมจะเลิกเล่นเนี่ยอยู่ทั้งหมดยี่สิบเอ็ดอันนะ เหตุผลที่ผมมีเยอะขนาดนี้เนี่ยก็เพราะว่าก่อนที่ผมจะเลิกเล่นไป ผมได้ทำการแลกตัวละครอย่างธานอส skin ธานอสทั้งสอง skin แล้วก็ skin ของเกรฟไปแล้วนะครับก็เลยทำให้ผมเนี่ยไม่มีความจำเป็นที่ต้องใช้ชิ้นส่วนแห่งความมืดเพิ่ม ก็เลยสามารถเก็บมาได้จนถึงทุกวันนี้นะ แต่ว่ามาในวันนี้เนี่ยผมจำเป็นที่ต้องทำการใช้ชิ้นส่วนแห่งความมืดแล้วนะครับในการแลกตัวละครอย่างจีนเก้แต่ว่ามันก็มีไม่พอนะต้องหาสิบเก้าชิ้นส่วนนะครับก็ผมได้ทำการเอาเพชรที่มีเนี่ยไปแลกลูกแก้วทั้งหมด สี่สิบเจ็ด ลูก ก็เดี๋ยวเรามาทำการสุ่มกันดูนะครับผมว่าลูกแก้วทั้งหมด สี่สิบเจ็ด ลูกเนี่ยมันจะสามารถช่วยผมหาชิ้นส่วนแห่งความมืดอีกประมาณ สิบเก้า อันได้หรือเปล่านะครับก็เดี๋ยวเราจะมาทำการเริ่มสุ่มกันที่ ห้า ครั้งก่อนเลยแล้วกันนะ ส่วนเรื่องรายละเอียด skill ของตัวละครฟีนิกซ์เนี่ยผมก็อยากจะบอกไว้เลยนะครับผมว่ามันมาเป็นตัวละครระดับเดียวกับธานอสความสามารถ skill เนี่ยเด่นไม่แพ้กันเลยแต่ก่อนอื่นเนี่ยเรามาทำการสุ่มหาตัวละครให้ได้ก่อน แล้วคอยไปรีวิว skin ที่หลังแล้วกัน ก็กดไปครับผม ห้า ครั้งแรก เปิดมา ห้า ครั้งแรกนะครับผมก็ไม่เห็นชิ้นส่วนแห่งความมืดเลยนะงั้นเราก็ไปกันต่ออีก ห้า ครั้งครับ รอบนี้ก็ไม่ได้ชิ้นส่วนแห่งความมืดเหมือนกันนะครับอะไรจะเกลือขนาดนั้นนะงั้นผมขอทำการกดยืนยันรางวัลแล้วก็มาเปิดอีกครั้งที่หน้านี้แล้วกันนะกดเปิดไปครับ อันนี้เป็นรอบที่ สิบห้า แล้วนะครับโอเคได้มาแค่หนึ่งเท่านั้นมันเกลือเกินไปหรือเปล่าเนี่ย งั้นเราก็ทำการกดต่ออีกห้ารอบแล้วกันนะครับตอนนี้ก็เหลืออีกสามสิบกว่าลูกแก้ว รอบนี้ก็ไม่ได้อีกแล้วนะครับรู้สึกว่าไออัญมณีแห่งความกล้าเนี่ยมันจะ drop บ่อยเหลือเกินงั้นเราไปต่อครับ รอบนี้ได้มาอีกหนึ่งนะครับก็หมดไปทั้งหมดยี่สิบห้าลูกแก้วนะครับแต่ว่าเศษชิ้นส่วนในความมืดที่เราได้มาก็ได้มาเพียงแค่สองอันเท่านั้นงั้นเราก็ต่อกันครับ รอบนี้ไม่ได้นะครับเหลือแค่สิบเจ็ดลูกแก้วเท่านั้นก็ถ้าไม่พอเดี๋ยวผมก็จะทำการนำเพชรที่มีเนี่ยไปแลกลูกแก้วเพิ่มนะก็เปิดอีกห้าครั้งครับ ขอชิ้นส่วนแห่งความมืดสักห้าอันได้ไหมโอเคมาแล้วนะครับผมชิ้นส่วนแห่งความมืดห้าอันที่เราต้องการก็เปิดมาจนถึงตอนนี้ก็ได้มาเจ็ดแล้วนะครับแต่ว่าก็ยังไม่เพียงพอนะงั้นเราก็มาทำการสุ่มต่อกัน ขอห้าอีกสักครั้งได้ไหม โอเครอบนี้ห้าไม่มาแล้วนะครับงั้นเปิดห้ารอบสุดท้ายกัน ห้ามาหน่อยนะ ได้มาหกเลยนะครับผมเรียกว่ารอบนี้โชคดีมากๆเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราขาดชิ้นส่วนแห่งความมืดทั้งหมดกี่ชิ้นส่วนนะครับขาดอีกเพียงแค่หกอันเท่านั้นนะครับผมเราก็จะมีครบสี่สิบอันแล้วนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะต้องใช้ทั้งหมดอีกกี่ลูกแก้วนะครับเราถึงจะได้ชิ้นส่วนแห่งความมืดมาอีกหกอันเดี๋ยวอันนี้อะไรเนี่ยรางวัลเหรอครับแต่รับในปุ่มเดียวได้มาเป็นที่เอาไว้แลก skin นะครับก็เดี๋ยวเราเอาเพชรที่ได้มาจากการสุ่มเมื่อกี้เนี่ยไปซื้อลูกแก้วเพิ่มแล้วก็มาทำการสุ่มห้าครั้งต่อนะซื้อไปสามลูกแก้วนะครับ มาดูกันว่าห้าครั้งนี้จะเป็นยังไงครับผมก็ทำการสุ่มครับ ขอหกจากครั้งนี้ได้เลยไหมโอเคไม่มานะครับงั้นเราก็ต้องไปหาลูกแก้วเพิ่มเพื่อมาสุ่มนะครับผมผมคิดว่าอีกหกเศษชิ้นส่วนแห่งความมืดเนี่ยน่าจะใช้อีกไม่กี่ลูกแก้วนะครับประมาณสิบห้าลูกแก้วก็น่าจะได้นะสับชิ้นส่วนแห่งความมืดอีกหกอัน ตอนนี้ผมก็ได้ทำการหาลูกแก้วมาเพิ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เราขาดเพียงแค่หกอันใช่ไหมงั้นเรามาทำการสุ่มอีกห้าครั้งให้มันออกชิ้นส่วนแห่งความมืดห้าครั้งมาให้ผมดีใจในรอบนี้หน่อยละกันก็กดห้าครั้งไปครับขอชิ้นส่วนแห่งความมืดห้าอันโอเคครับผมไม่ได้นะครับได้มาเป็นเอ่อไอชิ้นส่วนเอ้ยไม่ใช่ชิ้นส่วนดิอัญมณีแห่งความกล้าอีกแล้วนะครับอันนี้รู้สึกว่ามันจะออกบ่อยเกินไปแล้วนะงั้นเราก็มาทำการสุ่มต่ออีกห้าครั้งกันครับก็ซื้อไปครับผมงั้นเราแลกคูปองก่อนก็แลกเปลี่ยนไปครับได้มาอีกห้าลูกนะครับมาดูกันว่ารอบนี้จะได้ไหมก็กดไปอีกห้าครั้งครับ
You sure you want to awaken the Phoenix Force?
ขอชิ้นส่วนแห่งความมืดห้าอันไหมผมดีใจหน่อยโอเคครับผม ไออัญมณีแห่งความกล้าก็ออกมาอีกแล้วแล้วก็ไปต่อกันอีกห้าลูกนะครับรอบนี้ไม่เอาอัญมณีแห่งความมืดอีกแล้วนะก็กดไปครับผม แลกมาแล้วก็ยืนยันครับ ได้ลูกแก้วมาแล้วก็กดไปครับผมห้าครั้งขอชิ้นส่วนแห่งความมืดได้ชื่นใจหน่อยละกันโอเคได้มาหนึ่งอันอย่างน้อยก็ชื่นใจแล้วนะครับดีกว่าได้แต่อัญมณีแห่งความมืดนะครับก็ต่ออีกห้าอันครับ ซื้อมาครับผม โอเคแลกเปลี่ยนไปครับ ห้าลูกครับกดยืนยันไป อัญมณีแห่งความมืดออกมาอีกแล้วนะครับผมคิดว่าที่มันได้ยากขึ้นเนี่ยเพราะว่าตัวเกมเอาไอ้อัญมณีแห่งความมืดเนี่ยเข้ามาในตู้อันนี้นะครับคือตอนผมสุ่มธานอสผมจำได้รู้สึกว่ามันจะไม่มีอัญมณีแห่งความมืดอันนี้นะถ้าผมจำไม่ผิดแต่ว่าแค่นี้ก็ยังทำให้เรายอมแพ้ไม่ได้นะครับเราก็จะมาทำการสุ่มกันต่อนะอีกเพียงแค่ห้าชิ้นส่วนเท่านั้นนะครับผมเชื่อว่าอีกใกล้แล้วนะครับเราก็จะได้มาก็กดต่อนะครับผมอีกห้าลูกแก้ว ก็ทำการแลกเปลี่ยนไปครับ มาดูว่าห้าลูกแก้วรอบนี้จะได้มาไหมก็กดยืนยันไป ขอชิ้นส่วนไม่ชื่นใจหน่อยละกันโอเคอย่างน้อยก็ได้มาหนึ่งนะครับตอนนี้เหลือเพียงแค่สี่นะค่อยๆนับถอยหลังไปเรื่อยๆนะครับ ยืนยันการแลกเปลี่ยนไปครับแล้วก็กดอีกห้าลูกแก้ว มาทีละหนึ่งก็ดีเหมือนกันนะดีกว่าไม่มาเลยนะครับโอเคมาทีละหนึ่งสามอันติดแล้วทีนี้ก็เหลือเพียงแค่เอ่อสองอันใช่หรือเปล่าโอเคมาแลกกันต่อครับเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมกดแลกแล้วมาหน้านี้นะครับมาแลกหน้านี้ไม่ได้เหรอแลกเปลี่ยนหน้านี้ไปครับโอเคได้มาแล้วก็กลับไปที่หน้าการสุ่มแล้วมันจะเด้งกลับมาหน้านี้ทำไมเนี่ยหรือว่าผมกดอะไรผิดไปตรงไหนหรือเปล่าก็ตอนนี้ขาดอีกเพียงแค่สาม
You sure you want to awaken the Phoenix Force?
อันนะครับผมไม่ใช่สองอันนะเหมือนว่าผมจะนับผิดก็ไปกันต่อครับ รอบนี้ก็มาอีกหนึ่งอันนะครับ เหลือเพียงแค่สองอันจริงๆแล้วนะครับผมสำหรับในตอนนี้มาสุ่มกันต่อนะครับ อีกสิบลูก แก้วนะผมคิดว่าอีกสิบลูกแก้วนี้ก็น่าจะได้แล้วนะครับเพราะว่าผมขาดเพียงอีกแค่อีกสองชิ้นส่วนแห่งความมืดเท่านั้นก็มาทำการสุ่มกันครับ
You sure you want to awaken the Phoenix Force?
ยืนยันแลกเปลี่ยนแล้วก็ซื้อลูกแก้วมาแล้วก็ทำการสุ่มกัน ถ้าได้ในรอบนี้ก็จะดีมากๆนะ รอบเมื่อกี้ไม่ได้ผมคิดว่าต้องเป็นรอบนี้เท่านั้นนะครับ เพราะอีกเพียงแค่สองอันเท่านั้น มันจะมาออกยากออกเย็นตอนที่ผมขาดอีกเพียงแค่นิดเดียวไม่ได้นะครับ ผมก็แลกไปครับ ยืนยัน ห้ารอบสุดท้ายนะครับ ผมก็กดไปครับผม ขอผมมาหน่อยแสง โอเคมาหนึ่งอันนะครับ ขาดอีกเพียงแค่อันเดียวเท่านั้นนะ อันเดียวมันก็ยังจะขี้งกอีกนะครับเนี่ยสำหรับการสุ่มหาชิ้นส่วนแห่งความมืดอันสุดท้ายเนี่ยผมก็จะขอทำการสุ่มเพียงแค่ทีละครั้งแล้วกันนะครับ เพราะยังไงแล้วเนี่ยเราก็ขาดอีกเพียงแค่อันเดียวเท่านั้นนะ ก็มาเริ่มสุ่มทีละครั้งแล้วกันครับ ซื้อมาหนึ่งลูกแก้วนะครับ ผมแลกเปลี่ยนแล้วก็สุ่มไปครับ ออกไหม ไม่ออกนะครับ อันนี้ใหม่อีกแล้วนะ เปิดอีกหนึ่งครั้งต่อครับ อีกทีละครั้งนี่แหละครับผม ผมคิดว่ามันน่าจะได้ลุ้นกว่ากดทีละห้าครั้งนะ รอบนี้ออกไหม ไม่ออกนะครับผม ได้เป็นโลกิสามวันเป็นบัตรเช่า กดต่อนะครับ ถ้ารอบนี้หนึ่งครั้งไม่ออกเนี่ยผมจะไปกดแบบห้าครั้งแล้วนะ ออกไหม โอเค ยังไม่ออกนะครับ กลับไปสุ่มแบบห้าครั้งเหมือนเดิมน่าจะดีกว่านะ ก็สุ่มห้าครั้งไปครับ ผมคิดว่าห้าครั้งนี้น่าจะต้องออกกันแหละ เพราะยังไงมันก็ขาดอีกเพียงแค่อันเดียวนะ ตัวเกมน่าจะไม่ใจร้ายไปมากกว่านี้แล้ว ก็กดสุ่มครับ โอเค ออกมาห้าอันเลยนะครับผม อันสุดท้ายเนี่ยให้มาประชดผมหรือเปล่าเนี่ย ในเมื่อเราเก็บครบ สี่สิบ ชิ้นส่วนแห่งความมืดแล้วเนี่ย เราก็มาทำการแลกเจ้าตัวละครอย่างฟีนิกซ์หรือว่าจีนเกย์กันดีกว่านะครับผมก็กดแลกไปเลยนะ เรียกว่ากว่าจะได้มาก็ทำผมเหนื่อยเหมือนกันนะครับ นี่ขนาดผมมีมา ก่อนยี่สิบเอ็ดชิ้นส่วนแห่งความมืดนะเนี่ย
You sure you want to awaken the Phoenix Force?
ได้มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็หน้าตาสวยงามดีนะโมเดลตัวละครของเกมนี้เนี่ยผมว่าเขาทำมาได้ค่อนข้างสวยงามมากๆเลยนะครับผมนะ ไม่รู้ว่ามีคนคิดเหมือนผมหรือเปล่านะครับ แต่ผมคิดว่าเขาทำโมเดลมาได้ดูดีมากๆ ก็ตอนแรกเนี่ยผมคิดว่าจะทำการลงคลิปสุ่มแล้วก็รีวิวตัวละครฟีนิกซ์หรือว่าจีนเกในคลิปเดียวนะครับ แต่ว่าไปไปมาๆเนี่ยมันกลับกลายเป็นว่าการสุ่มหาเศษชิ้นส่วนให้ครบ สี่สิบ อัน มันกลับยาวนานเหลือเกินนะครับ จนผมคิดว่าผมน่าจะแยกเป็นสองคลิปดีกว่า ส่วนคลิปไหนจะลงก่อนท่านผู้ชมก็ต้องไปรอลุ้นกันเอาเองแล้วกันว่าระหว่างคลิปการสุ่มหาตัวละครหรือว่าคลิปรีวิว skill แต่ยังไงคลิปนี้นะครับผมก็น่าจะต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกัน ไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับ